เป็นยุธการทีมากโอเคโอเคโอ้โอตโอ้โหโอ้โอ้โออ้นเอยโอ้โอ้ยโอ้อ้ยโอ้โอโอ้ยโ่้ยไอ้ยอ้ยโยโายยตายแล้ยโอยอยยอ้ยโยโออยย

อารมณ์อารมณ์พางผินกูไปหมดแล้วไปกับวัดแน่ตุ้มนี่ตุ้มแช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 ่ตุ้มยตุ้มไอีกหมคะตุ้ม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 จริจริงตุตุ้ตุ้ตุตุ้มตุ้มตุ้มต้ตุ้ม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 ตุ้ตุมตุ้ตุม สัตว์ไกูเป็นปีนกูอยู่แบบแบบกูอยู่คนเดียวเฮ้ยท้องมันหัวท้องมันหัวฮัลโหลเราต้องไปร้านเหล้าดิมึงบอกให้มันเลิกเก็บตังค์เลิกใช้ชีวิตไม้ฉลาดีสิถ้าอยากให้ไปร้านเหล้าเอาตังค์มาูไม่ดูด้วยอันที่จริงวันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้ก็ต้องไปนะกลัวไปด้วยกะไม่มีตังค์ กูอยากหัวแต่ไม่วานปี่ไปเดียวพี่ไปเดียวเขากินเดียวโวยแม่ตาม่ทานกินดิ่มแม่งปีไฟเดียวมี่เบี้ยเลยเฮีย w h a ไม่เขีนไม่เขียนอะไรดำดำโอ้ยไม่ดัมากเขียคนอะไรโอ้ยคนประเภทไหนเนี่ยไม่ดูแลตัวเองเลยโอ้ยไม่เก็บกับกูนะมึงอัดวิดีโอด้วยเรยโอยเฮียทไมเฮ้ยมึงเยอะมึงเยอะตะบกู อยากเบิน <Goodnight> เลยอยากเบินเลยนเบินเหรอทั้งเนเบิน <Darwin> <Oliver> ้งไลาเบินกูเสก่อนผมผมขับรถถูกระเบียดกฎจราจรนี่กฎจราจรรูกอนถ้าไม่เป็นในชีวิตจริงอะเละไปแล้วโธเพื่อนเด็กแต่มันตำไปตำมานายไม่้อาทำกับฉันอย่างนี้เลยนะเพื่อน มันไม่ทำกด F1 กด F1 F1 ไม่ได้ทำแบบนี้ก็ช้เลยนะเพื่อนรถเขาเป็นดนโม้าก็นขึ้นอนโอ้โหใส่ฟังกดี้วตัวนี้ประเทศเรารวยแล้วตอนนี้เนี่ย ควยแล้วโดนตะเขือไอ้เหี้ยแม่อยากจะบอกน้องสาวเสแส้อย่างที่นั้นไม่มีใครเป็นเพียงคนธรรมดาไม่มีสตางค์แต่มีสไตล์กันแล้วมันไม่เสียภาษีไงเครื่องปูรีเสร็จแล้วมเนี่ยโอเคส่องเขาต้องทำอะไรเอ่ยโอ้หน้าดีเซ็ตน่ารักมากเลยดูสิเวลคราะบอกว่าเวลคราคือแม่งไอีสัตว์ไม่ไอัปเดตเป็นแอนดรอยด์7.1แล้ะโอเค I'm in Who is this tool

Right? Oh, I'm happy to see you. Let's go to the Take it easy. Have some consideration. Oh yeah. Consideration. Oh yeah. Consideration. Oh yeah. Consideration.